เรื่องราวหัวใจของหนุ่มคนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่สำหรับหนุ่มป้องณวัฒน์กับสาวแก้วจริญญาแบบนี้คงต้องไปอัปเดตความรักกันสักหน่อยว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็โอเค happy ดีครับ
แล้วเรางอแงไหมคะช่วงนี้
มีบ้างสำหรับทั้งคู่นะครับไม่ได้โทษคนเดียวก็ตามภาษาคนเราก็คบกันก็มีทะเลาะกันมีดีกันตามปกติ
ค่ะหลายคนมองว่าตอนนี้เนี่ยพี่ป้องไม่มีอะไร
จริงๆก็เงียบมาตลอดนะฮะเพราะไม่ได้เป็นแนวแบบว่าอะไรหวือหวาอยู่แล้วเป็นคนเรียบๆนะฮะอย่างช่วงแรกที่ดูหวือหวาเขาเพราะแบบคนยังไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างงี้มั้งครับพอรู้แล้วก็ปกติ
พี่ป้องคะหรือว่าหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วอะ
ใครวะเนี่ย <laughs> หาว่าอย่าหลบหน้าสิไม่หรอกครับจริงๆโปรโมชั่นคืออะไรเราก็ไม่รู้คือเราคิดว่าเราอยู่ไปแล้วก็ผมว่ากลับว่าถ้ารู้จักกันมากขึ้นอยู่กันนานมากขึ้นเนี่ยมันน่ายิ่งดีนะเพราะว่าเราก็ เรื่องที่เคยทะเลาะก็ไม่ทะเลาะหรือว่าเรื่องที่เราไม่เข้าใจไม่ตรงกันก็เข้าใจกันมากขึ้นน่าจะดีกว่าช่วงแรกๆด้วยซ้ำนะผมว่า
พี่ยอมนี่กลัวหรือเกรงจ๊ะ
ไม่เราก็ทำตามความถูกต้อง ครับด้วย
ตอนนี้คบกันมาเท่าไหร่แล้วครับพี่
ปีกว่าๆครับ
ถือว่านานที่สุดเลย
<laughs> ก็นานพอสมควรฮะ เราอย่าไปเทียบกับอะไรเลยเอากับตัวเรากับน้องก็ถือว่าโอเคพอสมควร
นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นรักต่างวัยที่คบกันยาวนานอยู่ค่ะ